ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้ช่วยลูกชา้างด้วยเถิดลูกชา้างไม่มีที่พึ่องอีกแล้วขอให้เขาไปฟ้องลูกชา้างด้วยเถิดนะครับใครอ่ะ เขาเองกุมารทองไงเต็กตัวแบบนี้จะให้เป็นตัวอะไรทำไมตัวดำจังอยางก็ง้ป่าเนี่ยชอบบูลลี่คนอื่นดีนะแต่เป็นไงช่วยพ่อด้วยนะลูกพ่อไม่อยากติดคุ ก็เป็นแต่แบบนี้ทำอะไรรู้จักคิดก็พ่อไปด่าเขาก่อนก็มันมาดาพ่อเสือกก็มันมาด่าพ่อก็มันมาด่าพ่อเดี๋ยวเนี้ยเป็นกันเยอะเล่นโซเชียลคาสติ ไม่พอใจก็ด่าไม่ถูกใจก็ด่าไอ,อ้ตูดไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตีตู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 ตีตูตูทุกวันนี่โลกโซเชียลมันติปปดลบไปทุกทีผู้ใหญ่ทำอะไรเด็กเมื่อทำตามแยกแยะอะไรไม่ถูกว่าอะไรไควรอะไรไม่ควรทีมด่านเข้าไปแล้วยังเป็นบูลลี่เขาอีกทำให้เขาเสียหายหายสุดท้ายแล้วเป็นไงแล้วจะช่วยพ่อไหมไม่ก็มาเล<ๆ>่นดวย และถ้าหนูช่วยพ่อพ่อจะทำอะไรเพื่อหนูบ้างจริงนีลูกเดี๋ยวพ่อจะถือน้่เขียวน้่มแดงหรือลูกจะไอโฟนสิบห้าก็ได้นะลูกหนูไม่ขออะไรมากขอให้พ่อในื้อชีิมีสติคิดก่อนแชร์ใช้ภาษามันเหมาะสมไม่ไปบุรีคนอื่นเขาไม่ระบายอารมณ์ลงโซเชียลฟังความคิดเห็นคนอื่นเขาบ้างถ้าไม่ชอบอะไรก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องไปตอบโต้คิดบวกเราจะมีพลังบวก ให้อาภัยผู้อื่นเขาบ้างเราทําผิดเราก็ต้องยอมรับผิดถ้าเราทุกคนมาช่วยกันสร้างพลังบวกสังคมโซเชียลมันก็จะดีขึ้นอย่างน้อยก็ดีกับตัวเราและคนรอบข้างมาช่วยกันสร้างพลังบวกกันนะจ๊ะนะนะ